ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้ามาถึงท่าน วันที่ 28 ตุลาคม 2021 มีดังนี้ ในโลกนี้เจ้าจะพบกับความอยุติธรรมเสมอ มนุษย์จะทำร้ายเจ้าด้วยคำพูดหรือการกระทำต่างๆ แม้ว่าเจ้าไม่สมควรได้รับ แต่เมื่อใดที่มีคนทำไม่ดีกับเจ้า จงมองว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่เจ้าจะเติบโตในพระคุณ ลองท้าทายตัวเองดูว่าเจ้าจะสามารถให้อภัยเขาได้เร็วแค่ไหน อย่าให้ใจของเจ้าเดือดร้อน เพราะต้องการแก้แค้นความเข้าใจผิดใดๆเลย แต่จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราแทนการหมกมุ่นอยู่กับความคิดเห็นของคนอื่นที่มีต่อเจ้า เพราะท้ายที่สุดแล้วความคิดเห็นของเราต่างหากที่สำคัญที่สุด ในขณะที่เจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา จงจำไว้ว่า เราได้สวมเจ้าไว้ด้วยความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ของเรา ในสายตาของเรา เจ้าแต่งกายด้วยเสื้อคลุมอันสง่างาม ซึ่งเราได้แลกมาด้วยโลหิตของเรา สิ่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องของความยุติธรรมเช่นกัน แต่มันคือของขวัญที่เราตั้งใจมอบให้เจ้า เมื่อเจ้าถูกรังแกอย่างไม่ยุติธรรม จงจำไว้ว่า วิถีของเราที่มีต่อเจ้านั้นดียิ่งกว่าความยุติธรรมมากมายนัก วิถีของเราเป็นสันติสุขและความรัก ซึ่งไหลเข้าสู่จิตใจของเจ้า โดยทางพระวิญญาณของเรา